สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับวันนี้พบกับเกม Unturned อีกครั้งฮะสำหรับเกมนี้ก็ห่างหายกันไปนาน มากแล้วฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานละเพิ่งกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง ในวันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษอีกแล้วฮะ ชื่อว่าอะไรฮะกระโปกฮะ กระโปกทีวีฮะ
จุดจุด
จุดๆๆนี่ฮะ ผมก็ได้ <coughs> มาอยู่ตรงที่สะพานขาด สะพานขาดตรงนี้ และต่อไปผมกำลังจะคันจะกลับบ้าน จะกลับบ้าน เราจะกลับบ้านกัน ตอนนี้เลือดก็ไม่เป็นที่อันพอใจ เดี๋ยวขอหิวเลือดแป๊บนึงนะครับ
โอ้โห
อืมอร่อย เลือดเพิ่มอย่างรวดเร็ว
อุ้ยอุ้ย รู้สึกว่ากดผิด
โอ้ย ชึบ อ่า ตอนนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีกล้องมองหาไกล อืมโอเค อืม ก็จะกลับบ้านกันฮะ ก็ไป เกมนี้ผมคิดว่าผมจะเลิกเล่นนะแต่ยังอยากจะอัดคลิปอยู่นะ เลยกลับมาเล่น โอ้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  อืม ดู skill แป๊บนึงฮะอืม
วันนี้คุณสามารถติดตามชมมิวสิกวิดีโอและความเคลื่อนไหวของทุกศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ที่คุณชอบอย่างจุใจแฟน
สังเกตว่าตอนนี้ของผมก็จะหายไปหมดเลย
หรือ download
เหลือไม่กี่อย่าง
จี เอ็ม Channel เพื่อรับชมได้ทุกที่ทุกเวลาที่
หิวขอกินอันนี้แป๊บนึง
มันก็ซีน
โอเคไป let's go อ้าว ชิบหายแล้วคนละทาง จำทางไม่ได้ว่ะ ไม่ได้เล่นนาน หรือเรื่องการปะทะ
พี่สโนใช้ โต๊ะ ดิ
ถึงแล้ว จะถึงแล้วที่บ้านเราแล้วก็อยู่
บูบูครับลูกกระสุนนาโตะแมกกาซีนเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้
ฮะ
โอ้ หนึ่งมันหนึ่งโอ้ ถึงบ้านแล้ว
ครับ ครับลูกกระสุนนาโตะแมกกาซีนยังไง ปืนเยอะจังวะ
ฮะ เดี๋ยวขอเสืออันหนึ่ง เข้าบ้านที่ frame rate ตกเลย ขอปิดไฟแป๊บนึงทำให้ lag โอเค ฮัลโหล
รอบ
เอ้ย ปิดไฟดิ แหลก เดี๋ยวขอปลูกผักแป๊บนึงนะฮะ อืม ปลูกวันนี้แหละ ปลูก กดตัวแล้วเหรอ ลืม ไม่ได้เล่นนาน แปดอันน่าจะพอ วิกุลดูนี่ดิวิกุลวิกุลวิกุล มานี่ดิ กาซาคุมเมอร์ อึบ ชึบ ชึบ อึบ อ่ะหมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร หมดแล้วเรายังมีอีกอีกฮ่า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  ประมาณนี้พอแล้วมั้ง Potato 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 โอเคพอแล้ว อ๋อเราแค่เราคนอื่นเขามากิน สร้างบ้านให้เสร็จดิ ไอ้กุล มาสร้างบ้านให้เสร็จดิ
แป๊บนึงเด็
อ๋อนี่ปิดไมค์อยู่อ่ะ
ใช่แต่มันเสียงดังไง
อืมอืม มาเปิดโทรทัศน์อะไรไว้เสียงดัง ระหว่างนี้เราก็จะไปที่ ค่ายทหารกัน เราจะไปลองอาวุธใหม่ของเรา อืม จอแป๊บนึงเราเดินมาก็ได้ รถไหลรถไหล อืมที่ผมเลือกใช้คาตานะเพราะน้ำหนักมันเบาดี
โบเจอเป่าเขียว
ฮะเก็บเก็บ เก็บเอาไว้เผื่อ ตายตายตาย
ไม่ใช่เป่าเขียวเป็นโล่เขียว
เกาะไหมเหรอ
เออเป็นเกาะเป็นเกาะ
อืม Armor Desert Armor
โบโบไม่เก็บเกาะเนี่ย
เก็บของอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง มันบัง อันนี้เราไม่ได้พกปืนนี่ ฮัลโหลหยุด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  stop stop
เฮ้ยมึงอยู่ไหนอ้าวอยู่นั่น
เฮ้ย เจอของดีว่ะ
เฮ้ยตัวนี้เป็นตัวกินนี่
เฮ้ยเสียงดัง
เนี่ย บูเก็บได้บูเก็บได้เนี่ย
ดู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 ขาตั้งขาตั้ง
เก็บไม่ได้เก็บได้เก็บได้
เงินไปขาตั้งตัดนั่นมันของกู เงินเอานี้ไปดิ
ไม่เก็บโล่บูมึงเก็บโล่ดิมึงเก็บมึงเก็บเกาะดิ
ตัวไหนไม่เอา
บ่าวอยู่นู่นมาดิเอา
ตอนไหน
มาที่เก็บมันไม่พอเลย
จะดูของ โอ้โหเจอ flash hider ก่อนนะขอค้ากระสุนปืนแป๊บหนึ่งนะ มีอะไรล่ะ
อะไรไม่มีไม่มี ไม่ให้หนังกัน เห็นอยู่ โบน้ำมาด้วยโบเอาน้ำมาด้วย
กดกด safety ไปนั่งนะ
โบเอาน้ำมานะ
อ๋อ auto อย่างเฟี้ยวเลย
โบเอาน้ำมาดิ
น้ำอะไร มึงอยู่ไหนล่ะ
อยู่ตรงนั้นน่ะ มามามา มา
อยู่ไหนอ่ะ ตกกระจายหมด
ไปเก็บโล่ได้บุญรถ กูไปกระเป๋าใหญ่มา สัตว์เดี๋ยวไม่เก็บไม่ใช่
โลไหนล่ะ
กลัว ไอ้หี
ไม่เห็นโลไหน
อันนี้มานี่ดิตามมา
ยิงแม่งเลย ยิงไม่ออก ทีละนัด
มันดีนั่นน่ะในนั้นน่ะในนั้นน่ะจะมีโล่ ถ้า
ลองใส่แฟนไอเดอร์ดิ
หาเลย มีอยู่
เฮ้ยเจอ pickaxe พี่กุล พี่กุล มาดูนี่นี่
อะไร กลับบ้านแล้ว
กลับแล้วยังไม่ได้เก็บเลย
เก็บมาดี ของไม่เก็บ
เฮ้ยเจอกระสุน
มาต่ออ่ะเดี๋ยวมาเซ็นเก็บวะ
ไม่ใช่ กระสุนสไน
เอามาเอามาเก็บมา
สไนสีดำไม่ให้สีแดง ของแรด้วยนี้ ไหนวะดิสเนี่ยไหนวะชุดเกาะ ไหนวะโล่อะ
อยู่ใต้เตียงมันจะมีอยู่ไม่เห็นเหรอ
มึงให้กูไปตรงไหนเนี่ย
เนาะ อะไรของ
กูงงกับมึงมากเลย นาโตะแมกกาซีน รายการนี้ดีกว่า รายการดับไป ศูนย์ ขอลองทำนี้หน่อยฮะ ไตเด็ดมันหลุด อืม ไหนเกาะวะ ช่างมันฮะ <coughs> มันมันหลุด ใช่ไหมไอ้กระโปรงทีวี เฮ้ยขาหักขาคือหัก เราต้องกลับบ้านกันก่อนแล้วตอนนี้ อ่าชิบหาย ไม่เอาเกาะนี้ดีกว่าเราไม่ต้องการ โอเคงั้นเหลือแค่เรา คนเดียวใช่ไหม กลับบ้านนะ อ๋อติดติด ชิบหายละระยำ รถติด ช่างมัน ค่อยมายกรถที่หลัง อืมอืมอืม ถึงบ้านแล้ว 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 เข้าบ้านปุ๊บ frame rate ตกเลย ถึงบ้านแล้ว ไม่มีหีบว่างเลยเหรอเนี่ย นี่ไง อืม อืมใส่ pickaxe เข้าไป นี่เกะกะมาก ขว้างระเบิดไปแล้ว <laughs> อ่าส่วนพี่ ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม